ยังไงล่ะคะ
มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ก็เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะเป้ยเชื่อว่าพลังของจริงๆ ไม่ว่าต้องใครก็ตามแต่แหละเพราะว่าทุกคนมีพลังอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลุกขึ้นมาออกมาพูดหรือเปล่านั้นสนับสนุนนะคะ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะ
เลอ
ถ้าถ้าถามแบบว่า empowering ของพี่เป้ยตอนนี้คืออะไรคะ
สำหรับตัวเป้ยก็คือการเอ่อ self love อะค่ะสำหรับตัวเป้ยสำหรับในชีวิตที่ผ่านมาเป้ยเชื่อว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบเป็นพลังให้กับทุกคน
เราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นตัวอย่าง ให้สำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้หันกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ
อ่าล่าสุดรายการออกไปแล้วแม่ที่ร้องไห้ร้อง
เป็นไงเห็นไหมไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายเลยใช่ปะ
ร้องไห้ เออใช่เชื่อแล้ว
บอกแล้ว
ทำไมขนาดนั้น
ไม่มีใครร้องไห้กับเรื่องเดิมๆหรอก
เออ
keyword มาอีกแล้วนะแม่นะ
เก่งมาก
ไม่มีใครร้องไห้กับเรื่องเดิม
เออ มันไม่ใช่เลยแล้วแบบคือพอตัวอย่างออกไปทุกคนออกมาแบบ ร้องไห้กับผู้ชายเราไม่ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ เราไม่มีตรงนั้นแล้ว
เป็นไงบ้างวันนั้นทั้งรายการพิธีกรก็น้ำตาแตก
ๆร้องไห้กันหมดเลย
คือพอจริง ๆ ด้วยความบริบทเป็นคุณแม่ทั้งสามคน พอเป็นคุณแม่เนี่ย พอคุยเรื่องลูกเนี่ย ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรหรอกนิดนึงก็น้ำตาคลอแล้วอะเออ แล้วพอพูดเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะเอออะไรอย่างเงี้ย ก็ปี่แตกกันหมดเลย จริงๆจริงๆชมกับแอฟร้องก่อนนะแล้วพอพอเห็นชมกับแอฟร้องปุ๊บ
ร้องไม่ไหวแล้ว
ปุ๊แตก เพราะว่ามัน มันเป็นแผลลึกๆอยู่ในใจเป้ยอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นเราแบบเหมือนไม่ได้อยู่กับลูกแล้วก็รู้สึกไม่ดีเพราะเรามัวแต่ทำงานโฟกัสงานเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกไม่ดีพอแบบมีคนมาสะกิดนิดนึงอะ ไปเลย
ปานวาดไม่มีทางเสียน้ำตาให้ผู้ชายอีกแล้ว
<laughs> เป็นไปได้มันก็อยากเป็นอย่างนั้นแต่แค่แบบอย่าเข้าใจผิดเอออะไรอย่างเงี้ยคือคนก็คอมเมนต์บอกว่า
เออ เออ
เอ้ยเราแบบร้องไห้ให้กับเอออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ค่ะมันนานมาแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
คนละเรื่องเดียวกันแม่เนาะไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
คนละเรื่อง
มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลย
เออเป็นคนละ
ไม่ใช่เลยค่ะ อืม
ก็คือครั้งนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ความสำคัญกับ ลูกมาเป็นอันดับหนึ่งที่สุด
คือคือต้องเข้าใจว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เราแบบเหมือนเปลี่ยนสถานะเป้ยโฟกัสเรื่องงานเยอะมากๆเพราะอย่างที่บอกไม่ว่าจะไปรายการไหนอะเป้ยก็จะพูดว่า พยายามจะสร้างความมั่นคงให้กับลูกๆ ให้ลูกๆมีความรู้สึกว่ามั่นใจในตัวคุณแม่คนนี้ตลอดที่ผ่านมานะคะ ฉะนั้น ฉะนั้นเราก็จะโฟกัสเรื่องงานมาก มีอะไรให้ทำมีอะไรให้ศึกษาแล้วก็อยากจะทำมากๆอะค่ะ จนแบบวันนั้น เขาเออน้องปรินป่วยแล้ว admit แล้วเราอยู่ที่ประเทศจีนอะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยนี่เรากำลังทำอะไรอยู่วะเรา จริงๆอะเราทำงานเพื่อเขา แต่ตอนนี้เขาไม่สบาย เราโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย priority คืออะไรคือตอนนั้นคือเราก็รู้สึกแบบไขว้ไขว้เขวเอออะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยตอนนั้นใจแบบอยู่ไม่สุขเลยอะ รีบบินกลับมาแล้วมาดูดูดูลูกอะค่ะก็รู้สึกแย่
เรียกว่าเป็นแบบ
ตัวแทนมนุษย์แม่หนึ่ง
ก็ก็เป้ยเชื่อว่าแม่ทุกคนก็ก็ก็จะมีตรงนี้แล้วอยู่ในจุดจุดเป้ยอ่ะเป้ยเป้ยเชื่อว่าบางที เราอาจจะโฟกัส ผิดจุดไปหน่อยเอออะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราอ่ะมันคือตรงไหนแล้วเราทำเพื่อใครมากกว่าเอออะไรอย่างเงี้ย
คนละอย่าง แสดงว่าพี่เป้ยทุกวันนี้ก็คือ balance ชีวิตเนาะระหว่างระหว่างหน้าที่แม่กับงาน
ก็พอ พอเกิดเหตุการณ์นั้นน่ะเราก็บอกตัวเองว่า งานโอเคแหละงานสำคัญเงินสำคัญทุกคนปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะเราทำเพื่อใครมากกว่าแล้วถ้าเกิดคนคนที่เราทำเพื่ออยู่อะ เขาเกิด เนี่ยเออแล้วแล้วสิ่งที่เราทำอะ
คืออะไร
เพื่ออะไรอะเออตรงนั้นมากกว่า
ล่าสุดผ่านวันเกิดมาเหรอแม่เพิ่งผ่านวันเกิดมาใช่ไหม
คะ ไม่ปลายเดือนแต่ว่าพอดีวุ้นวุ้น
ปลายเดือน จัดให้ก่อน
วุ้นเลี้ยงวุ้นแล้วก็มีน้อง กวางแล้วก็หวาหวาเลี้ยงก่อนเลี้ยงพร้อมบีอะค่ะ
คิดยังไงบ้างปีนี้วันเกิดอยากได้อะไร
อืม ไม่บอกได้ไหม
อ้าว
เออ
ทำไมอ่ะ
<laughs> บอกไม่ได้
โอ้ย
แรงมากตี
ปีนี้หนุ่มหรือเปล่า
แรงมาก
เออมัน
มองอะไร
มันมีอะไรในชีวิตที่ยังอยากได้อีกไหมแม่
อยากได้เยอะเออก็ยังมีความโลภเหมือนมนุษย์ทั่วไป
ก็ยังโลภอยู่
มันเออยังโลภอยู่เออแต่ไม่บอกดี
อย่างเช่นอะไรแบบว่าที่อยากได้สักหนึ่งอย่าง
อ๋อเก็บไว้ในใจไม่อยากพูดไป
อ๋อ
อย่าพูดได้ไหม
อืม เออไม่พูดดีกว่าเนาะ
เราอวยพรให้ตัวเองยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่ายิ่ง ตัวเลขขึ้นแต่ว่าเราก็เด็กลงเราสวยขึ้น
ก็สวยขึ้นทุกวัน
เขาก็เลยอยากให้
เพราะเรามี
ทุกวัน
เรามีความสุขเออเขาอยากให้เรามีความสุขในทุก
ความสุข
เออ
ด้าน
รอบด้านไง
โอ้ด้าน อ่ะ
เออ
ต้องขมวด
เป็นไงเออเป็นไงบ้างหลายคนอวยพรอยากให้เรามีความสุขในทุกด้าน
ก็ดีค่ะก็ขอบคุณค่ะเออนั่นแหละต้องตอบสวยๆเนาะ <laughs> ก็ดีค่ะมีความสุข
ถามตรงๆเลยต้องตอบจะได้ไม่ต้อง
ไอ้ถามตรงๆแล้วเนี่ย
เออ
แม่
อาถามตรงๆ
หัวใจมีความสุขไหมความรัก
เรื่องความรักเรื่องความรัก
เออ
สุขไหม
มีความสุขเรื่องหัวใจไหมคะ
เออ
เออเออเออ
เป็นนักแสดงอย่าปากสั่น มองกลางค่ะ
มันมี มันมีใครมาดูแลเราหรือยังแม่
เอ้ยทำไมถึงถามเรื่องนี้ตลอดเลยอะ
ไม่ ไม่อากาศมันเย็นไงมันอุณหภูมิมันเปลี่ยนพอดี
มันหนาวมันหนาว
อากาศมันเย็นมันต้องมีคนกอดเนาะ
ชงเองนะ
เนาะ เห็นด้วยเลยอะต้องมีคนกอด
แม่มียัง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ แม่ไม่ตอบอีกแล้วอะ
เออน่า เออน่าถึงเวลาแล้วจะออกเองแหละไม่ต้องรีบ
รุ่นนี้แล้วเนาะ
อะ ใครบอกคะ
มันมันเปิดเผยทางข่าวไม่ได้
เออ
มีวงในบอกมาค่ะ
ก็มีคนพูดคำว่า good night morning
เอาแม่หา แม่หา
ก็มีคนพูดก่อนเออ good night morning เอออะไรอย่างงี้จบเออก็ความสุขทุกวันก็โอเคยิ้มได้
เขาก็สม่ำเสมอดีเนาะแม่เนาะสม่ำเสมอ
ก็น่ารักค่ะน่ารัก
เซอร์ไพรส์
อะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ
เขามีเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่ไม่ไม่ ฮะ
เขามีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อะไรนะ
ส่งดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ทุกวันอะไรแบบเนี้ย
โอ้ย คนละคน
เอาคนละคน
แรง
คนละคน
ไปไหน
มากคนละคน
ไปไหน
ส่งดอกไม้คนละคน
เอาแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
คนละคนอ่ะ
อาจจะก็คือมีหลายคนออกมา
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนเรื่อง
อ่ะก็หมายถึงว่าเราคิดว่าจะพัฒนาไหมคะหรือว่าเราก็จะคุยศึกษากันไปแบบนี้ไปก่อน
จริงๆไม่ได้รีบเลยเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกทำงานเก็บเงินก่อนค่ะ เรื่องเรื่องพวกนี้แบบถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญมันทำให้เรายิ้มได้ทุกวันอะเนาะการที่มีคนดีๆอยู่ใกล้ๆมันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจเป็น safe zone ที่ดีของเราอะค่ะ
อันนี้เพื่อนๆช่วยสแกนไหมคะหรือว่าเราแบบสแกนเองหาเองหรือเข้ามาเอง
ถ้าเพื่อนๆสแกนมันจะเรื่องเยอะอะค่ะ คือเราอายุขนาดนี้แล้วบางทีก็ตัดตัดขั้นตอนเยอะแยะออกไปบ้างเราชอบทางลัดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
เออรู้เออ
<chuckles>
รู้วันนี้เขารัดไปอยู่ตรงไหนแล้ว
อ่ะ
เขารัดไปอยู่ตรงไหนแล้ว
อันนี้ก็จี้เกินไป
ไม่ขอทางลัดพี่เป้ยตอนเนี้ยพี่เป้ยลัดแบบไหนเผื่อเป็นให้สาวๆไงรุ่นเดียวกัน
ก็บางอย่างที่ไม่จำเป็นก็ skip skip ไปบ้าง
ไม่ต้องเรื่องเยอะ
ไม่ต้องเรื่องเยอะ
เดี๋ยวมีก็รู้เองใช่ไหม
เดี๋ยวมีก็รู้เองเดี๋ยวบอกเองค่ะ
โอเค
ค่ะ
เสิร์ชนะคะพี่เป้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ย
แม่อินเตอร์ก่อน
เดี๋ยวมีแล้วบอกนะ
เสิร์ชนะแม่
ยิ้มได้ยิ้มได้
แล้วก็มีห้า